ซีรีส์ The Chorus Club เสียงบาดตาย ถือฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเทศกาลดิวาลี เทศกาลบูชาพระแม่ลักษมี ณ วัดไผ่เงินโชตนาราม เพื่อขอพรเอาฤกษ์เอาชัย ซึ่งนำแสดงโดยกัน อกัณห์ ปอ ฉัตรีญา เพิร์ล ณิชกมล แฟ้ม พรภวิษย์ ชูการ์ ชูการ์ ลี กานต์ ธนกฤต ฮาร์ป ภารดา บิ๊ก ศรุต เดียร์ ปนสร และเบนจี้ เบนจามิน ซึ่งงานนี้พร้อมเปิดตัวผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง คุณภารดาธรรมศาสตร์สิทธิ์ ที่นำพล็อตเรื่อง thesis project จบ นำเสนอช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า จนได้รับโอกาสพร้อมฝากความสามารถ ถึงแม้จะเป็นผู้กำกับหน้าใหม่แต่มากประสบการณ์แน่นอน สามารถติดตามตอนแรกได้ในวันพุธที่ หก พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
จุดเริ่มต้นนะครับมาจากหนังของผมนะครับที่เป็น thesis ตอนอยู่มหาลัยครับ แล้วก็ที่มาทำเรื่องนี้เพราะว่าชอบการทำหนังตั้งแต่เด็ก แล้วก็พอเรียนจบมาก็ได้มีโอกาสมานำเสนอให้ทาง จี เอ็ม เอ็ม แล้วทาง จี เอ็ม เอ็ม ก็สนใจครับ ก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกัน ก็ขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม นะครับที่มอบโอกาสนี้ให้ครับ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมในโรงเรียน ซึ่งตัวหลักอ่ะเป็นพระเอกได้ตายไป แต่ละ อี พี ก็เราก็จะมาสืบกันว่าใครจะเป็นคนฆ่าตัวหลัก เนื้อเรื่องก็จะมีความซับซ้อนขึ้นไปอีก มี
ช่วยกันแก้ไขว่า
มีปมมาช่วยกันแก้ไขว่าใครจะเป็นคนฆ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะ รับบทเป็นจีด้าค่ะ ตัวจีด้านี่ก็จะมีความห้าวๆหน่อย เป็นคนสู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเพื่อนสนิทชื่อเบล ก็จะแบบว่าเป็นคนปกป้องเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะ รับบทเป็นเบลค่ะ เบลก็จะเป็นคนที่เงียบๆ ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ในชมรมค่ะ ก็จะสนิทกับจีด้าที่สุดในเรื่องค่ะ
รับบทเป็นนุกูลครับ นุกูลจะเป็นคนที่โดนพ่อกดดันตั้งแต่เด็กว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้ดี ก็จะเป็นคนเงียบๆครับในเรื่อง แล้วก็โดนดูถูกสารพัดจากตัวหลัก
สวัสดีครับ ชื่อการครับ รับบทเป็นการครับในเรื่องอ่าก็การเนี่ยจะเป็นนักสืบที่ช่วยนางเอกทั้งเรื่องเลยอ่าแล้วก็หลงรักนางเอกคอยช่วยเหลือนางเอกเสมอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพิร์ลนะคะ รับบทเป็นเฟิร์นค่ะ เฟิร์นก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็จะมีเป้าหมายค่ะ ก็จะสนิทกับมาร์คตั้งแต่เด็กเลย
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ชื่ออ่าอากันนะครับ ผมรับบทในเรื่องเป็นมาร์คครับ ก็คือค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองเลย <laughs> เพราะว่ามาร์คจะเป็นคนค่อนข้างอ่าหัวร้อนแล้วก็อ่าค่อนข้างเจ้าอารมณ์นิดนึง แต่ว่าก็มีมีความอ่าขี้เล่นกวนๆด้วยครับ ก็จะมีความอ่าในเรื่องเนี่ยก็จะถูกถูกจับจ้องนะครับว่าเป็นอ่ามีส่วนร่วมหรือว่ามีเป็นสาเหตุของการตายของอ่าตัวฟอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามทุกตัวละครนะครับ เชื่อว่าเนื้อเรื่องสนุกมากครับ
ใช่ครับ cast ใหม่หมดเลยครับ ด้วยความที่ ผมเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ แล้วก็ อยากทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สดใหม่ที่สุด ก็เลย ทำการ cast เองหมดเลย เลือกนักแสดงที่มี character ที่ตรงตามที่ผมต้องการจาก thesis แล้วก็มาขยายสู่ซีรีส์ครับ เสียงคอรัส การสืบสวน การตามหาผู้ร้ายครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ ครบจบ ทุกรสแน่นอนครับ ผมคิดว่ามัน ท้าทายตัวเองอะครับ ด้วยความที่ ผมเป็นผู้กำกับหน้าใหม่เพิ่งเรียนจบมา ผมยังมีประสบการณ์ไม่มากพอ ตอนแรกผมก็กลัวนะครับว่ามันจะออกมาดีไหม คนจะชอบไหม หรือคนจะด่าเยอะไหม แต่ว่า ผมมาคิดแล้วว่าถ้าว่าถ้าผมไม่ทำอะมันก็จะ ไม่มีวันขยับเข้าไปข้างหน้าได้ ผมเลยตัดสินใจว่าผมไม่สนใจอะไรนั้น ผมจะทำเพราะว่าผมชอบการทำหนังครับ เปิดกล้องแล้วครับ เปิดกล้องแล้วครับ อุปสรรคเหรอครับ ผมเชื่อว่ามันก็มีอยู่แล้วทุกๆกองมันก็มีอุปสรรค แต่ว่า ถ้าหนักสุดก็ต้องเป็นเรื่องสุขภาพต่างๆอะไรเนี่ยครับที่มันแบบเป็นสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้จริงๆ ก็ได้ได้แต่ ต้องเลื่อนคิวนู่นนี่นั่นทำให้ถ่ายจบล่าช้าอะไรเงี้ยครับ ด้วยความที่ เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้มีเยอะมาก จะเป็นการฆ่าที่แบบไม่ได้โชว์เนื้อเนื้อหาที่มันรุนแรงจนมากเกินไปทำให้แบบเด็กทุกคนทุกวัยสามารถดูได้ด้วยครับอืม
ก็อ่าสำหรับผมนะฮะก็ท้าทายมากครับกับเรื่องนี้ก็คือเหมือนได้ย้อนวัยไปเป็นเด็กอ่ามัธยมใช่ครับผม ก็คือค่อนข้างที่จะท้าทายแล้วก็ อ่าในเรื่องเนี่ยตัวการเนี่ยพระเอกเนี่ยจะเป็นนักสืบ คือเราก็จะต้องมีความรอบรู้มีความรู้ต่างๆแล้วก็ไขปมแต่ละอย่างของเรื่องให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความท้าทาย
ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วย แล้วก็เป็นผู้กำกับ
ใช่ครับ
หน้าใหม่ด้วย
มันต้องคุยกันยังไงหรือว่าต้อง
ใช่ครับ <laughs>
เอ้ยสู้
ก็เหมือนแบบสู้ไปด้วยกันตลอดใช่ครับให้กำลังใจตลอด
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันครับ แบบ แนะนำกันด้วย บางทีผมก็ขอคำแนะนำจากคนอื่นว่า อันเนี้ยทำแบบเนี้ยมันดีไหม พี่พี่เล่นแบบเนี้ยพี่ชอบไหม พี่ทำได้ไหม ก็มีการแลกเปลี่ยนกันตลอดครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง The Chorus Club เสียงบาดตายด้วยนะครับ on air วันแรกวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ก็ ทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว